สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็จะมาทำการไตเตรตสารละลายนะคะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ เชิญพบกับพี่บุ๋มเลยค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ มี base and stand มี clamp and burette มี funnel มี cylinder แล้วก็ Erlenmeyer flask beaker ค่ะ และสารละลายที่เราใช้ในการทดลองมีอะไรบ้างคะพี่นก
ค่ะ ก็มีกรดไฮโดรคลอริกนะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็ฟีนอฟทาลีนค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูการทดลอง จะมีวิธีการทดลองในการไตเตรตอย่างไรบ้างนะคะสำหรับขั้นตอนในการไตเตรตขั้นตอนแรกนะคะนำโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราทราบความเข้มข้นแน่นอน 0.2 โมลาร์มาเทใส่ลงไปในบิวเรตนำ funnel มาวางไว้ที่ปลายบิวเรตเพื่อเทสารได้สะดวกค่ะ โดยในการอ่านค่าเราควรอ่านในระดับสายตา และเวลาเทสารค่าของเราควรที่จะเป็นเลขจำนวนเต็มค่ะ โดยโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราเทลงไปในบิวเรตเราจะเรียกสารละลายนี้ว่าสารละลายมาตรฐานหรือว่าไตแตนค่ะ และถ้ามีฟองอากาศปลายบิวเรตเราก็ควรทำการไล่ฟองอากาศนั้นก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำสารละลายไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 2 โมล มาเทลงไปใน cylinder ค่ะ โดยเราจะตวงในปริมาตร 50 มิลลิลิตร ในการอ่านค่าเราควรจะอ่านค่าในระดับสายตานะคะ และถ้าปริมาตรนี้เหลืออีกแค่นิดเดียว เราก็จะนำ dropper มาหยดใส่ลงไปค่ะ และหลังจากที่เราได้ปริมาตรที่ต้องการแน่นอนแล้ว เราจะนำปริมาตรนั้นมาเทลงไปใน Erlenmeyer โดยจะนำสเลอมุนบอร์ดมาช่วยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเติมฟีนอฟทาลีนจำนวน 2 หยด ฟีนอฟทาลีนจะเป็น indicator ในการทดลองนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการไตเตรตกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกในการไตเตรตเราจะค่อยๆปล่อยสารจากบิวเรตลงสู่ Erlenmeyer flask และในการปล่อยสารนะคะ ข้อมือของเราจะต้อง swirl Erlenmeyer flask ไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆสังเกตสีไปเรื่อยๆว่าสีของเรานะคะจะจากสารละลายที่มีสีใสๆขาวๆจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ และเราจะสังเกตนะคะ สีจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือสารละลายของเราใกล้ถึงจุดยุติเรียบร้อยแล้ว และถ้าสีของเราเป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าสารของเราถึงจุดยุติเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เราทำการ swirl ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสีของเราไม่กลับไปเป็นสีใส แสดงว่าสารของเรา ถึงจุดยุติแล้วค่ะ ถ้าสารของเราถึงจุดยุติแล้ว เราก็จะมาอ่านค่านะคะ ว่าสารละลายมาตรฐานไปเท่าไหร่ค่ะ
ในระดับสายตา
อย่าลืมนะคะ ว่าในการอ่านค่าเราก็ควรจะอ่านในระดับสายตานะคะ พอเราอ่านค่าได้ ไปเราก็จะนำค่าที่ได้นะคะ ไปคำนวณเพื่อหาค่าความเข้มข้นค่ะ
บันทึก
ค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการทดลองเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเรา